สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้นำเรื่องเกี่ยวกับตำรามหาเสน่ห์มาเล่าให้กันฟัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังกันเลยครับ น้ำมันพราย ผ่าตำรามหาเสน่ห์ ศาสตร์แห่งโลกี สุดยอดแห่งสสาร ที่ฝรั่งเห็นยังอึ้ง ทึ่ง เสียว คงหนีไม่พ้นน้ำมันพราย สารหล่อลื่นที่สร้างขึ้นมาเพื่อเสน่ห์ ตัณหา และกามารมณ์ ผู้ที่จะทำน้ำมันพรายนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์แก่กล้า มีจิตที่เข้มแข็ง ไร้ความกังวลใดๆทั้งสิ้น และผู้ที่ตกเป็นเหยื่อโดยส่วนใหญ่ จะมีอาการประหนึ่งเพ้อพก จำเป็นต้องไปหา เพื่อพลีกายให้กับเจ้าของบ่อน้ำมัน ไม่ต้องคิดถึงวิธีแก้หรือถอนพิษ เพราะผู้ที่จะถอนได้ จะต้องมีจิตตานุภาพแก่กล้าจริงๆเท่านั้น เพราะมนต์ดำสายนี้ ถือว่าเป็นคุณไสยเลเวลสูง น้อยคนนักจะมีวิชาแก่กล้า อีกประการหนึ่ง คือมนต์เหล่านี้ ผูกพันกับจิตวิญญาณของภูตผีปีศาจ ยิ่งทำให้แก้ยากเข้าไปใหญ่ จากการสืบเสาะหาจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ ทำให้เราพอทราบ เกี่ยวกับขั้นตอนการเสกน้ำมันพราย ซึ่งจะขออธิบายอย่างคร่าวๆ เกี่ยวกับน้ำยาอาถรรพ์ อันดับแรกที่ต้องทำก็คือ ต้องเสาะหาหญิงสาวที่ตายทั้งกลมเสียก่อน ตายทั้งกลมก็คือ การตายทั้งที่ยังตั้งครรภ์ เพราะมีความเชื่อกันว่า ศพหญิงสาวที่ตายทั้งกลมนี้ จะมีความเฮี้ยน และให้ความขลังเป็นอย่างมาก ความเชื่อของชาวชนบทหรือบ้านนอก ผู้คนจะนำศพที่ตายโหง หมายถึงการตายที่ไม่ใช่ตายโดยธรรมชาติ ไปฝังแทนการเผา กลายเป็นลู่ทางของหมอผีทั้งหลาย แต่จะต้องรอจนคืนที่สาม หลังจากฝังไปแล้วเท่านั้น ก่อนจะเข้าป่าช้า หมอผีจะต้องทำการขออนุญาต ยายกะลาตากะลีเสียก่อน สิ่งนี้เสมือนสิ่งปกปักป่าช้า ฟังจากชื่อแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นชายหรือหญิง โดยจะบวงสรวงด้วยเครื่องเซ่นไหว้ ใส่กระทงสามเหลี่ยม ทำด้วยกาบกล้วย สำหรับเครื่องเซ่นก็จะมี ข้าวสวยสามปั้น ไข่ต้มสามฟอง ปลาสามหัว หางปลาสามหาง บุหรี่สามมวน เหล้าขาวหนึ่งขวด หลังจากนั้นก็จุดธูปหนึ่งดอก แล้วบริกรรมคาถาเรียกนายป่าช้ามารับเครื่องเซ่นสังเวย ให้สังเกตจากธูปที่จุด หากธูปดับไปตอนที่ทำพิธีเสร็จ แปลว่าเจ้าที่เปิดทางให้แล้ว แต่ถ้าธูปไม่ดับ และไหม้จนหมดก้าน นั่นแปลว่า นายป่าช้าเขาไม่ยินยอม ตรงนี้หมอผีจะไม่ฝืนเด็ดขาด เพราะไม่ว่าหมอผีจะเก่งกล้าสักเพียงใด การทำศึกกับกองทัพผี หรือการต่อสู้กับวิญญาณทั้งป่าช้า เป็นเรื่องที่ยากเกินจะรับมือ ผ่านด่านแรกมาได้ จนถึงหลุมศพเป้าหมาย ก็จะพบกับหนามพุทราที่วางเกลี่ยไว้ไปทั่วทั้งหลุม นั่นไม่ใช่เพราะกันหมาหรือแมวมาคุ้ยเขี่ย แต่เป็นเพราะสัปเหร่อวางอาคมไว้ สะกดวิญญาณ ที่ต้องสะกดวิญญาณ ก็เพราะเกรงกลัวผีร้ายจะออกมาอาละวาด และระหว่างที่รื้อหนามออก จะต้องบริกรรมคาถา ถอนหรือคลายมนต์สะกดไปด้วย บนหลุมศพยังมีหินลงอาคมอีกสามก้อน ซึ่งถูกวางเรียงไว้ด้านศีรษะของศพ นั่นเป็นหน้าที่ของหมอผี ที่จะต้องหาก้อนหนึ่งก้อนใด ที่สัปเหร่อเป็นคนลงอาคมสะกดไว้ ก่อนจะใช้มีดหมอปักลงดิน แล้วงัดขึ้นมาทั้งแปดทิศ เพื่อเป็นการเบิกธรณี ก่อนจะทำการขุด หลังจากถอนตะปูตอกฝาโลงเสร็จเรียบร้อย เราจะสัมผัสกับกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง เสียงหวีดร้องแสนเยือกเย็น และร่างที่เหยียดขึ้นสูงลิบลิ่ว หากหมอผีเก่งกล้าจริงๆ จะบริกรรมคาถาไปเรื่อยๆ จนสยบผีร้ายให้อ่อนกำลังลง สุดท้าย ร่างที่ยืดยาว จะค่อยๆหดตัวลงมา จนกระทั่ง มานั่งประจันหน้ากับหมอผี จากนั้นพ่อหมอ จะทำการตัดด้ายตาสัง ที่มัดข้อมือออก แล้วบอกความจำนง ถ้าหากตกลงกันได้ ผีตายทั้งกลมของเรา จะบอกพิกัดให้ลนไฟได้ โดยน้ำมันที่ลน มักได้ไม่เกินสิบหยด ซึ่งหลังจากลนแล้ว ผีร้ายจะถูกมัดตาสังกลับไป และทำทุกอย่างกลับมาให้อยู่ในสภาพเดิมอีกครั้ง ส่วนถ้าตกลงกันไม่ได้ อันนี้แหล่งข้อมูลไม่กล่าวถึงครับ เดากันไปว่า น่าจะตัวใครตัวมัน ในส่วนที่เป็นเทียน อุปกรณ์หลักของเรา เสมือนประหนึ่งดาบอาญสิทธิ์ ที่ต้องใช้ในพิธีกรรมนี้ ไม่ใช่จะเอาเทียนอะไรก็ได้มาทำ ขนาดคร่าวๆมีประมาณนี้ มีความยาวหนึ่งศอกของหมอผี ไส้เทียนทำจากด้ายแปดสิบเส้น ฟันรวมกัน พร้อมบริกรรมคาถา สะกดวิญญาณไปด้วย ขณะฟันน้ำมันที่ได้มาจากการลน จะถูกนำมาผสมกับน้ำมันที่ถูกเตรียมไว้ ซึ่งเป็นน้ำมันที่ได้มาจากการผสมระหว่าง น้ำมันมะพร้าว จากมะพร้าวล้างหน้าศพเจ็ดศพ และขี้ผึ้งปิดปากผีอีกเจ็ดศพ อย่าเพิ่งคิดว่าได้น้ำมันจากศพ ผสมกับน้ำมันที่เตรียมไว้แล้ว จะสามารถใช้งานได้เลย ทั้งนี้ ต้องผ่านกระบวนการหุงเสียก่อน เพราะหุงในที่นี้ คือการปลุกเสกด้วยการคาถาเคี่ยวน้ำมันพราย จากถ่านเผาผี ที่หัวกองเจ็ดแห่ง ประกอบกับการเคี่ยวบริเวณทางเปี่ยว ที่เป็นทางสามแพร่ง ไม้พายสำหรับเคี่ยว ใช้เป็นกิ่งพุทราตาย และปลายชี้ไปทางทิศตะวันออก แน่นอนว่าระหว่างเคี่ยว ก็ย่อมต้องบริกรรมคาถากำกับตลอดเวลา หลังจากเคี่ยวเสร็จ ก็ต้องนำไปเสกในโบสถ์อีกที โดยตำแหน่งที่วางขวดน้ำมันพราย จะต้องอยู่ในระดับสายตาของพระประธาน ซึ่งทอดพระเนตรลงมา ตกกระทบพื้น โดยเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้น ไปจนถึงยามที่แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในโบสถ์ ระดับเดียวกับพระเนตรของพระประธาน แล้วจึงหยุดบริกรรมคาถา สุดท้ายต้องทำเช่นนี้ ทั้งหมดเจ็ดโบสถ์ หลังจากได้น้ำมันพรายมาแล้ว จะตั้งทิ้งไว้เฉยๆก็ไม่ได้ เพราะในน้ำมันพรายนั้น มีวิญญาณของผีตายทั้งกลมสิงอยู่ด้วย จึงจำเป็นต้องนำเครื่องเซ่น เป็นอาหารคาวหวานเป็นประจำ และไม่ควรเปิดใช้บ่อย อย่างไรก็ดี หลังจากที่ทุกท่านได้ฟังเนื้อหาจบลงไปแล้ว คิดอย่างไรกับน้ำมันพราย หลายคนคงจะคิดว่า ราคาที่เห็นในท้องตลาด ถูกแสนถูกทีเดียว หากมันใช้งานได้จริง บทความไม่ได้มีเจตนาชักจูง หรือส่งเสริมให้ใช้น้ำมันพรายแต่อย่างใด เพียงแต่โลกปัจจุบัน คงไม่ต้องการศาสตร์มืดเหล่านี้อีกแล้ว นั่นเพราะเรามีวิทยาการที่ล้ำสมัย มีสังคมที่ก้าวหน้า และมีวัฒนธรรมเกินกว่าจะต้องพึ่งพาสสารสิ่งมืดเหล่านี้ สุดท้ายแล้ว เสน่ห์ของคนเราหาได้อยู่ที่วัตถุใดๆ แต่อยู่กับคำพูดที่อ่อนน้อม อากัปกิริยาที่สุภาพ กาลเทศะที่เหมาะสม รวมไปถึง การประพฤติตนเป็นคนดี ทำตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม เพียงแค่นี้ เสน่ห์ของคุณก็จะร้อนแรงกว่าน้ำมันพรายเป็นพันเท่า ขอบคุณที่รับฟังครับ ถ้าหากชอบ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ